สี่สาวท็อปไลน์ใจเกินร้อย มีโอกาสได้ปล่อยผลงานเพลงหลายผลงานเพลงแล้วพี่น้องครับอิหล่าขาเด้าเอยอะไรเอยอุ้ยกระแสหนาห้านหนาเวทีดีคักดีแน่พี่น้องครับหนุ่มเจระมีโอกาสได้ไปเมืองหมอลำใจเกินร้อยทั้งหนาเวทีแล้ว บอกเลยว่ามวนคักมวนแน่โดยเฉพาะผลงานเพลงอิหล่าขาเด้านี่เอาไปลองหนาเวทีมวนมวนพี่น้องครับผม เมื่อมีโอกาสได้เจอสาวๆนะฮะทั้งสี่สาวเนี่ยหนุ่มจิระกับอดบ่ได้พี่น้องครับต้องสัมผัสเลยต้องถามเลยว่ากระแสเป็นแบบไหนให้ฝากผลงานเพลงนี่แน่ทางท็อปไลน์ทีวีได้เปิดแล้ว ให้คนมาขอหลายๆแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเอ้าฟังเสียงจากสี่สาวท็อปไลน์ใจเกินร้อยเลยครับ พี่น้องครับท็อปไลน์สายเปย์กับหนุ่มจิระมื้อนี้ต้องบอกว่าอยู่กับศิลปินน้องใหม่ของค่ายท็อปไลน์ของเฮานั่นก็คือสี่สาวท็อปไลน์ใจเกินร้อยสวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้า ไม่แน่ใจเลยสิต้องเฮ็ดโตแบบไหนดีตอนนี้นะฮะเริ่มจากฟังนี้ก็แล้วกันแนะนำโตนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องแนนมิยพรหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะคณิ้งสิริการหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ฟังดีได้ป่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ปามีลิลดาหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยายีเกมมานี่หมอลำใจเกินร้อยค่ะ
เอาฟังดีก่อนเดี๋ยวค่อยไปฟังพูดนะฮะความรู้สึกของการมาเป็นนักร้องหรือว่าได้ร้องเพลงกับท็อปไลน์รู้สึกแบบไหนเนี่ย
ดีใจค่ะ ที่มีโอกาสได้ร่วมงานถือว่าเป็นผลงานที่ได้การตอบรับดีค่ะ
ก็ดีใจและก็ภูมิใจค่ะที่มีโอกาสได้มา สร้างผลงานมีผลงานใน ค่ายท็อปไลน์ค่ะ ร่วมกับหมอลำใจเกินร้อยด้วยค่ะ รู้สึกภูมิใจมากๆ
ฟังดีบอกว่าภูมิใจเราฟังดีเดี๋ยวบัดนี้รู้สึกไหนที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับท็อปไลน์
ดีใจค่ะ ดีใจมากๆ แบบก็เราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าท็อปไลน์เขาแบบว่าเด่นในเรื่องเพลงอย่างเงี้ยพวกเราก็ของพวกเขาก็คือเอาเพลงมาใส่อยู่บนเวทีตลอดค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้ทำผลงานนี้โปรเจกต์นี้
อ่ะ แน่เนี่ย
ความรู้สึกว่า
ความรู้สึกแบบไหน
รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสที่พิเศษมากๆ ได้รับโอกาสนี้ถือว่าเป็นพระคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อในห้างทวีชัยแล้วก็ขอบคุณทางหัวหน้าบอยสิริชัยแล้วก็ ทางหัวหน้าแอนอรดีนะคะ ของหมอลำใจเกินร้อยที่ให้โอกาส น้องๆนะคะ ได้มีโอกาสได้มีผลงานเพลงเป็นของเจ้าของค่ะ ดีใจมากๆ
ว้าวถือผลงานเพลงของเจ้าของผลงานเพลงเมื่อกี้ออกกันสี่คนก็คืออิหล่า
ขาเด้าจ้ะ
ความรู้สึกผลงานเพลงนี้
โอ้อยากจะบอกว่ามันมวนแห้งค่ะ พอใส่ดนตรีสดแล้วแห้งมวนแห้ง
เป็นไงความรู้สึกของเขา
ความรู้สึกก็คือ เวลาที่ได้เห็น พี่น้องอยู่หน้าเวทีได้เต้นได้ม่วนได้สนุกสนานกับผลงานเพลงของเขาคือเขารู้สึกว่ามันประสบผลสำเร็จแล้วในสิ่งที่เราต้องการแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
สำหรับผลงานเพลงอิหล่าขาเด้าตอนนี้ถือว่าในท็อปไลน์พี่น้องครับขอมาหลายหลายฟังนั่นบอกว่าตื่นเต้นแห้งฟังนี่เป็นไงเป็นไงกับผลงานเพลงนี่
มันตำใจ ตำใจแล้วมันม่วนคักอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ
ต้องดนตรีสดแห้งตำใจแห้งค่ะ
เอ อ โชว์เพลงนี้ครับใจเกินร้อยสิเป็นแบบไหนในฤดูกาลหน้าฤดูกาลที่ถึงนี่
แม่ค่ะ อย่าลืมมาติดตามชมนะคะ ในฤดูกาลนี้รับรองว่า
รับรองว่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็อลังการมากๆเลยค่ะ
เดาสมชื่อเพลงแน่นอนค่ะ
เดาอีหลีค่ะพี่น้องเตรียมแอลไว้เลย
เออ เพิ่นบอกว่าฟังนี่อีหลาขาเดาหนาเวทีเดาสมซือฟังนี่ว่าจังไหน
ก็ต้องเด้าตัวเนาะ <laughs> มันก็ต้องเด้าสิคะ เพราะว่ามันชื่ออีหลาขาเด้ามันก็ต้องเด้าแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
เสาเวทีนี่ก็ต้องปีนกันไปเลย
เออ
<laughs> มวนแน่นอนค่ะ
เออ
ค่ะ
คำถามเดียวกันเลย
หนูบ่ได้ยินคำถาม
เอาไปยิงคำถาม ล่าสุดหูอือหูอือคือกัน ถามว่าเขาบอกว่าอีหลาขาเดาในนาเวทีของใจเกินร้อยสิเป็นแบบไหนผลงานเพลงนี้
หน้าเวทีหมอลำใจเกินร้อยกับผลงานเพลงกีฬาคาเดาเดาไปตั้งแต่อาจารย์นงตีนักร้องแล้วก็เดาลงไปฮอดหน้าฮ้านค่ะ
โอ้ การันตีขนาดนี้
เดาเบิดเลยแมนค่ะเดาฮอดแม่ครัวอยู่หลังฮ้านเดาเบิดค่ะ
เอาสิมีผลงานเพลงอีกบ่นอกจากผลงานเพลงนี้เจ้านายเพนวางไหนบ่
มีค่ะ อีกหนึ่งผลงานเพลงที่ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ คือแก๊งสี่คนค่ะ
โอ้ยบอกซื้อเพลงเลยบ่
แก๊ง บอกเลยบอกได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
เออ
<laughs> แก๊งสี่คนลองไปแล้วเทิงเวทีของหันแต่ว่าอันนี้คือเอามา sample ให้พี่น้องได้ฟังก่อน
เออ
แต่ใน YouTube ก็ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ รอก่อนรอติดตามนะคะ
อ่า
ความเข้มข้นมันสิอยู่ที่ มิวสิกวิดีโอหรือ MV ที่เราจะปล่อยในช่อง
ใช่
YouTube Top Line Music
อ่า
พี่น้องสิได้ม่วนกันอย่างจุใจเต็มรูปแบบนะคะ ยังไงก็รอติดตามแล้วก็รอให้กำลังใจกับอีกหนึ่งซิงเกิลงานเพลงของเราคือแก๊ง4คนค่ะ
แกล้งสี่คน
แมนจ้ะ
โอ้ ผมว่านั่นเด็กเคยได้ยินได้พี่น้องครับเดี๋ยวรอติดตามว่าผลงานเพลงนี้เสียงมาเป็นแบบไหนแต่ว่าหนาเวทีร้องไปแล้วนะฮะเอาจังสี่ดีกว่าถ้าเกิดอยากติดตามผลงานของแต่ละคนเนี่ยช่องทางใดแน่อ่ะเริ่มจากคนนี้ก่อน
ช่องทางการติดตามของ ศิลปิน4คนของหมอลำใจเกินร้อยหลักๆอยู่ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็น้องๆแต่ละคนก็จะมีช่อง YouTube มีแฟนเพจแล้วก็มีช่อง TikTok ให้พี่น้องได้ติดตามนะคะสามารถค้นหาเป็นชื่อของศิลปินคือของแนนกับแนนมยพรหมอลำใจเกินร้อยก็สิขึ้นมาให้พี่น้องได้ติดตามผลงานแล้วก็ความเคลื่อนไหว ค่ะ
เอาเดี๋ยวติดตามไหน
ของหนูก็จะเป็นเพจคณิงแฟนเพจค่ะซื้อยังไงเลยคณิงแฟนเพจพิมพ์เข้าไปก็จะขึ้นมาเลยค่ะ
เอาฟังดีดิถ้าเกิดอยากติดตามผลงานช่องทางออนไลน์ช่องทางใดแน่
ของหนูก็เป็นปามี่ลีลดาหมอลำใจเกินร้อยค่ะ เป็นแฟนเพจค่ะ
ของหนูก็เป็นแฟนเพจคือกันค่ะ ยายีเกมมานี่หมอลำใจเกินร้อยแฟนเพจนะคะ ฝากติดตามน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เอาเจ้าไหนพี่น้องครับฝากติดตามแน่เรากันนะฮะสำหรับสี่สาวท็อปไลน์ใจเกินร้อยรับรองว่าผลงานเพลงอีหลาขาเดาออกมาแล้วมวนแล้วได้เดาแล้วรอติดตามผลงานเพลงต่อไปกับมวลเช่นเดียวกันนะครับผมเอาวันนี้ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอาบ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับกับสี่สาวท็อปไลน์ใจเกินร้อยอิหล่าขาเด้านะฮะอุ้ยเดาอีหลีพี่น้องครับหน้าเวทีหน้าฮ้านม่วนมวนหนุ่มเจระ confirm การันตีเลยว่าคักอีหลีสุดยอดอีหลีจวดจาดฟาดบุ่มอีหลีนะฮะไปติดตามได้พี่น้องครับทั้งหน้าเวทีของหมอลำใจเกินร้อยนะฮะกับสี่สาวท็อปไลน์ใจเกินร้อยนะครับผม